แจกแผนเที่ยวเกาะกูด 3 วัน 2 คืน ในงบคนละ
ใน
3 ใบเทาที่พักติดหาดสุด
พร้อม
private feel camping รวมอาหารเช้าไม่ต้องเหนื่อยขับรถไปเองผ่อนท่ามกลางธรรมชาติชมวิวทะเลสวยๆเช่ามอเตอร์ไซค์ขับชมวิวรอบเกาะเช็คอินคาเฟ่mood
แบบ พัก ไว้ เช็ค
ดีกาแฟอร่อยขาไปนั่งบัสขากลับนั่งรถตู้แบบ VIP เที่ยวสบายแบบไม่ต้องวางแผนแบบนี้เซฟคลิปไว้แล้วเก็บกระเป๋าออกมาฟินกันได้เลย
มาเที่ยวกันทริปนี้ เราสองคนจะพาไปสัมผัสเกาะกูดกันแบบครบวงจรกับแพ็กเกจการเดินทางพร้อมที่พักสุดคุ้ม ที่ตอนนี้ลดสูงสุดถึง 40%กับบริการสุดประทับใจของเสือดำโก และพักผ่อนสุด exclusive กันที่รีสอร์ทส่วนตัวที่ The Survival by เสือดำกันนะครับ เริ่มต้นจากกรุงเทพมาขึ้นรถกันที่เดอะไนน์พระราม 9 กับ Transportation Service ของเสือดำโกที่ดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่รถรับส่งถึงเกาะกูดและต่อเรือคาตามารันลำใหญ่ไปจนถึงรถสองแถวพาเข้าที่พักกันแบบสบายๆและพร้อมเที่ยวแบบจัดเต็มกันต่อได้เลย
ขึ้นรถลงเรือใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง ก็มาถึงที่พักแล้วค่ะ และนี่คือ The Survival by เสือดำรีสอร์ทสไตล์แคมปิ้งที่ตั้งอยู่บนชายหาดส่วนตัว
รี
บรรยากาศผ่อนคลายเงียบสงบ เหมาะกับคนที่อยากมาพักผ่อนชาร์จพลังแบบเต็มที่ เช็คอินเรียบร้อยก็มานั่งพักจิบ welcome drink ชมวิวทะเลฮิวใจสุดๆ จากนั้นก็ไปดูที่พักกันต่อ เป็นที่พักแคมปิ้งที่ทำถึง ด้านในกว้างดีเลยค่ะไม่อึดอัด มีที่นอนขนาดใหญ่นุ่มนอนสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ ทั้งแอร์เย็นฉ่ำตู้เย็นพัดลมตู้นิรภัย และของใช้ส่วนตัวสำหรับห้องน้ำของที่นี่ก็จะเป็นแบบรวมแต่แยกชายหญิงนะคะ ตกแต่งสไตล์ tropical สวยสะอาด มีเจลอาบน้ำยาสระผมให้ครบเลยค่ะ มีโซนห้องแต่งตัวพร้อมไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะถ้าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยคือดีมาก
และมาที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวเบื่อ เพราะ activity ในรีสอร์ทก็มีให้ทำกันหลายอย่างเลย ทั้งพายเรือคายักเล่นน้ำหน้าหาด ชมหนังกลางแจ้ง หรือจะเดินเล่นบนชายหาดยาวๆก็ได้นะ น้ำทะเลใสหาดทรายขาวละเอียด แบบไม่ต้องแต่งฟิลเตอร์เลย หรือจะเช่ามอไซค์ออกไปเที่ยวรอบเกาะ บอกเลยว่าสนุกมากๆ ขับไปแวะตามจุดไฮไลท์ อาทิเช่นต้นไทรยักษ์ขนาดใหญ่ น้ำตกคลองเจ้าที่สวยอลัง และคาเฟ่กะทิที่วิวสวยเวอร์วังแบบนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาด
และทางรีสอร์ทก็มีร้านอาหารและบาร์บริการครบทุกเมนู มีทั้งอาหารไทยซีฟู้ดและเครื่องดื่มเย็นๆ และต้องขอชมเลยค่ะว่าที่นี่ อร่อยทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็น เมนูก็มีให้เลือกทานกันเยอะเลยค่ะ ยิ่งสั่งมาทานช่วงดินเนอร์คือ feel good มากๆ นั่งทานไปชมวิวทะเลสวยๆไปบอกเลยว่าไว้ดีสุดๆ
สรุปให้เลยครับ ใครอยากมาเที่ยวเกาะกูดแบบชิลๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องต่อรถต่อเรือ และการต้องหาจองที่พักให้ถูกใจ แค่จองแพ็กเกจดีๆของเสือดำโก พร้อมที่พัก The Survival by เสือดำ เท่านี้ก็จะได้สัมผัสกับการเดินทางที่แสนพิเศษ สะดวกสบายและการพักผ่อนในที่พักที่เป็นส่วนตัว แบบครบจบในที่เดียว แล้วมาสร้าง moment ดีๆกันที่เกาะกูดนะครับ
มาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย